มันเหมือนกับว่าลิ้นหัวใจเราเคยรั่วแล้วการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายเรามันไม่ดีถูกไหมฮะปุ๊บเนี่ยทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายเรามันไม่พอแต่พอลิ้นหัวใจเราปิดดีแล้วการทำงานของร่างกายเรามันก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็กระฉับกระเฉงมากขึ้น ชื่อสาวิตรีสุขทิศนะคะอายุปัจจุบันคือเต็ม 61 ย่าง 62 นะคะปัจจุบันทำงานเป็นผู้บริหารนะคะ background คือเป็นพยาบาลค่ะ พอดีพี่ไปเที่ยวกับเพื่อน ที่อเมริกานะคะค่ะเสร็จแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าปกติเราเป็นคนเดินนำหน้าเราจะเดินฉับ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 เรามีความรู้สึกเอ๊ะเราเพื่อนเป็นคนทักเราว่าทำไมเราเดินเหมือนไม่เหมือนเดิมเหมือนรู้สึกช้าลง ดูแบบพักบ่อยขึ้นเราก็บอกอ๋อเหรอความจริงเราไม่รู้ตัวนะตัวพี่ไม่รู้ตัวหรอกอะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆว่าทำไมให้เราแบบว่าเหมือนเราแบบช้าลงอะสโลลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยคือจริงๆต้องบอกนิดนึงว่าพี่มีอาการของ ลิ้นหัวใจรั่วตั้งแต่ 2551 ค่ะตอนนั้นอายุก็ประมาณ50 ปีอะไรเงี้ยซึ่งตรวจร่างกายประจำปีคุณหมอก็บอกว่ามันเป็นนิดๆซึ่งอาการเนี้ยคนปกติก็เป็นได้ซึ่งร่างกายมันก็จะ compensate เองอะไรอย่างนี้นะคะก็เพียงแต่ว่า follow up ดูไปเรื่อยๆพี่ก็ดูมาเรื่อยๆทุกปีมันก็ไม่ได้ว่ารั่วมากขึ้นนะคะจนรอบนี้มีความรู้สึกที่บอกว่ามันรู้สึกว่ามัน slow ลงอะไรเงี้ยก็เลยมาตรวจร่างกายประจำปีนี้ก็เลยอาจารย์ที่ตรวจเขาก็บอกว่าโอ้โหพัฒนาการเร็วมากทำไมรอบนี้มันรั่วมากขึ้น อาการมันไม่ได้เกิดตอนนี้หรอกมันอาจจะเกิดอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าค่ะแต่ตอนนี้ร่างกายเรายังแข็งแรง ยังแข็งถ้าเรามีการผ่าตัดอะไรไปทำอะไรไปงี้นะการฟื้นตัว ที่สำคัญคือการฟื้นตัวมากกว่าเราจะได้เปรียบคนอื่นเพราะถ้าทำตอนนี้ผ่าตัดตอนนี้ซ่อมมันเลยดีกว่าเพราะว่ามันรั่วมากขึ้นรั่วขึ้นมาเกินมันเร็วไปอะไรเงี้ยคือการเลือดไปสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกายมันไม่พอแล้วถึงได้มีอาการสโลลงอะไรเงี้ยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย อาการมันจะกำเริบนุ่นอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้า ก็เนื่องจากว่าเราเป็นพยาบาลที่เราเลยรู้ว่า step มันมีอะไรบ้างการเตรียมตัวการผ่าตัดหลังผ่าตัดจะมีอะไรเพราะว่าเราเคย ดูแล take care คนไข้ประเภทกลุ่มนี้มาก็หลายรายอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะหมอก็เก่งๆนั่นเลยนะเพราะฉะนั้นคิดว่า ผ่าตัดเลยตัดสินใจก็ทำเลยค่ะ การผ่าตัดหัวใจเนี่ยทีมเขามันก็ถือว่าเป็นผ่าตัดที่อันตรายที่ถือว่าซีเรียสอะไรอย่างนี้นะเพราะทีมหมอนี่นะ48 ชั่วโมงแรกเนี่ย เขาจะเฝ้าอยู่เลยหมอจะนอนเฝ้าอยู่ห้องข้างๆเลยดูแลเราอยู่ใน ICU นะฮะช่วงแรกเราอยู่ ICU ก่อนอะไรเงี้ยทีมหมอมาดูแลเข้ามาเยี่ยมบ่อยมากเข้ามาดูแลดีมากอาจารย์เองก็เยี่ยมเช้าเยี่ยมเย็นอะไรเงี้ยให้กำลังใจดีมากค่ะก็ประทับใจมากว่าทีมนี้เป็นทีมที่เขามืออาชีพ สุดยอด อาจารย์สุดยอดมากค่ะเพราะว่าพี่ฟื้นตัวเร็วมากค่ะ ของพี่คือโชคดีว่าเนี่ยความที่พี่ผ่าตัดเร็วลิ้นของพี่ตอนแรกเขาก็มองว่า ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้องใส่ลิ้นเทียมแต่พี่โชคดีการที่ตัดสินใจได้เร็วอะไรอย่างนี้นะพี่ก็เลยซ่อมได้พอซ่อมได้นั้นพี่ไม่ได้ใช้พี่เลยไม่ได้ใส่อุปกรณ์เทียมเข้าไปในร่างกายพี่ฉะนั้นการดูแลรักษาพี่มันก็จะง่าย พอการรักษาที่ว่ามันเป็นของเราเองอะไรอย่างนี้นะเราไม่ต้องทานยาตลอดชีวิตแต่ถ้าเกิดเราใส่อะไรที่เป็นของเทียมไปนี่นะเราต้องทานยาไปตลอดชีวิตงั้นพี่ไม่ต้องอะไรเพียงแต่ว่าพี่ก็ต้อง พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเฉพาะที่พอเหมาะที่ไม่หักโหมเกินไปแล้วก็ดูแลร่างกายเหมือนคนทั่วๆไปเราอายุมากแล้วอะไรเงี้ยอายุเลย50ไปแล้วเนี่ยอาหารการกินก็ต้องระวังมันเหมือนกับว่าลิ้นหัวใจเราเคยรั่วแล้วการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายเรามันไม่ดีถูกไหมฮะปุ๊บเนี่ยทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายเรามันไม่พอนี่พูดภาษาแบบพยาบาลอย่างนี้นะแต่พอเราซ่อมลิ้นเราแล้วลิ้นหัวใจเราปิดดีแล้วการทำงานของร่างกายเรามันก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็กระฉับกระเฉงมากขึ้นเชื่อไหมว่าหลังนี้เนี่ยพี่ไปเที่ยวเมืองนอก ทุกปีเลยทุกปีเลยค่ะไปได้แล้วก็เดินฉับฉับฉับเดินนำหน้าเพื่อนเลยขึ้นภูเขาลงภูเขาพี่แข็งแรงขนาดว่าพี่สามารถไปทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนสาวๆก็ทำกันเงี้ยพี่ ฟิตเนสได้พี่เต้นซุมบ้าได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงโดยไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยพี่มองว่าพี่ใช้ชีวิตประจำวันได้ดีมากคือปัจจุบันนี้นะพี่ขึ้นรถไฟฟ้าลงเรือพี่ทำได้เหมือนสาวๆ คือคนที่เห็นพี่เขามองว่าเขาไม่เชื่อว่าพี่61พี่อยากบอกเลยนะว่า ถ้าเรามีอาการแล้วคือแน่นอนพอเราร่างกายคนเราอะไรอย่างนี้นะมันก็ต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดาของโรคอะไรอย่างนี้นะเพราะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นมานี่นะหนึ่ง เราก็ต้องเชื่อมั่นในหมอเชื่อมั่นในหมอก่อนรักษากับหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการทำอะไรนี่นะถ้าเราทำตอนที่ร่างกายเรายังแข็งแรงเลยเนี่ย เราทำไปเลยอย่าลืมว่าการรักษาทุกอย่างอะไรเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการผ่าตัดเนี่ยการผ่าตัดนี่นะสมัยนี้มีเทคโนโลยีอะไรมาช่วยเยอะเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยเยอะอะไรอย่างนี้นะแต่สำคัญคือตัวเราเองเรื่องการฟื้นฟูการระยะในการฟื้นฟูถ้าร่างกายเราแข็งแรงเรายังกระฉับกระเฉงอะไรอย่างนี้นะเรายังไม่ได้มีโรคอื่นแทรกซ้อนเรายังดีอยู่อะไรเงี้ย การฟื้นตัวเราจะเร็วขึ้นการลุกขึ้นเดินแม้แต่การปฏิบัติตัวอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นการทนต่อความเจ็บปวดของแผล ก็จะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไปปล่อยให้เหมือนกับว่า มันสุดท้ายแล้วถ้าไม่ผ่าจะแย่แน่ๆอะไรเงี้ยถึงกับขั้นแบบหัวใจล้มเหลวอะไรเงี้ยถึงกับ มากๆนี่มันจะทำให้เราฟื้นตัวยาก
โรงพยาบาลเวชธานี Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI